นี่นะครับเพื่อนๆ เรากำลังอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว้ากอนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในด้วยกันนะครับ อ๋อ นะครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว้ากอก็จะอยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีนางเงือกให้ดูหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในด้วยกัน
ใช่แล้ว
บับเบิลบี มีบับเบิลบีด้วย ออปติมัสพราม จีสจีส รวมพลัง เหล่าออโต้บอทพิทักษ์โลก ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราไปชมด้านในดีกว่าครับ <laughs> เด็ก เด็กห้าสิบเอ้ย เด็กสามสิบผู้ใหญ่ห้าสิบนะครับ ค่าเข้าชม ครับ
ประมาณห้าสิบขอบคุณนะคะขึ้นบันไดเลี้ยวขวาได้เลย
นะครับ เราจะเข้าไปด้านในกันแล้ว ว้าว รู้สึกเหมือน ได้เป็นเด็กอีกครั้งนะครับ ค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ห้าสิบ นี่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นผอ.ผู้ดูแลที่นี่นะครับ ผอ.ผอ.ตู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้พลังนะครับ ให้ประตูมิติเปิดนะครับ ให้เราไปสู่ยังโลกใต้มหาสมุทรนะครับ ในนามของนายทวาร ประตูมหาสมุทรจงเปิดออกบัดเดี๋ยวนี้ ว้าว โอ้โห ครับ เข้ามาก็จะเจอช้างก่อนเลยนะครับ เข้ามาก็เจอฝูงช้างก่อนเลยนะครับ เฮ้ยว่าไงพวก ว่าไงพักพวกสับอันนี้เป็นปลา เป็นปลาอะไรนะ ใช่ปลาพวงหรือเปล่า
ระบบนิเวศเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันและกับสิ่งแวดล้อม
ว้าว
มีการถ่ายทอดพลังงานซึ่งก่อให้เกิดการหมุนเวียนของธาตุอาหาร
ต้มยำ
เชื่อมโยงกันกับพืชสีเขียวในฐานะผู้ผลิตโดยกระบวนการสังเคราะห์แสง
ย่างเกลือ อืม
และถ่ายทอดไปยังสัตว์กินพืชและสัตว์อื่น
ตัวใหญ่ดีจังเลย โอ้โห ปลาราดพริก นี่มันปลาราดพริกใช่ไหมเนี่ย อือหือ ตัวใหญ่ดีจังเลยอะเอ้นี่มันลูกปลาฉลามหรือเปล่านะ เฮ้ย What's up เจ้าฉลามน้อย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> โหมีองุ่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นองุ่นทะเลแน่ๆเลย อันนี้ผมเคยกินนะครับเนี่ย ว้าว อืม ทางเดินตรงนี้ก็จะมืดมืด มืดนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่มืดมาก พอได้บรรยากาศ เหมือนเราได้สัมผัสกับบรรยากาศใต้ท้องทะเล ว้าว โอ้โห ให้ตายสิโรบิน มันอลังการมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห